สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกุมในช่วงเดือนมกราคม 2564 ชาวราศีกุมคือผู้ที่เกิดวันที่ 20 ขอโทษนะคะ จะหัวเราะทำไม 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเคนะ เรามาเริ่มดูกันค่ะว่าชาวราศีกุมในช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน อะไรล่ะ พูดสิFour of Wands ค่ะ สี่ไม้เท้า Page of Pentacles ค่ะ เด็กถือเหรียญ The High Priestess Ace of Pentacles ค่ะ 8 เหรียญ Ace of Wands ค่ะ 1 ไม้เท้า ชาวราศีกุมนะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างโฟกัสไปในเรื่องของครอบครัว คือมันไม่ใช่เกี่ยวกับว่าความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรืออะไรนะ <laughs> แต่ดูท่าทางเหมือนกับว่าคุณอยากไปทำเขาเรียกอะไรสนใจในเรื่องของครอบครัวของตัวเองอะนะพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าความมั่นคงในการที่จะสร้างฐานะ ของตัวเองมากกว่าเนี่ย มันมีแบบว่าเนี่ย ขยันทำมาหากินใช่ที่ผ่านมาคือแบบ ไม่สนใจแล้วความรักหรืออะไรแบบเนี้ย ดูแบบ ฝักใฝ่ไม่ใช่สิคือสนใจในเรื่องของชีวิตของตัวเองและความเป็นอยู่ของตัวเองหน้าที่การงานหรือสิ่งที่ ตัวเองอยากจะทำอ่ะ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคิดไหมคุณก็คิดค่ะแต่ว่า ก่อนหน้านี้ที่มันอยู่อันดับหนึ่งอ่ะ คุณจะลดลงมาให้มันเหลืออันดับ3อ่ะคือคุณรู้สึกว่ามันมีอย่างอื่นที่ คือกูต้องทำอย่างอื่นก่อนไหมคือชีวิตกูยังต้องกินข้าวคือ กูยังต้อง <laughs> มีเงินซื้อข้าวมากินอะไรเงี้ยคุณจะมีความรู้สึกที่แบบว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณจะแบบ ไม่ได้เร่งเร้าหรือว่าไม่ได้แบบ อยากมีอะไรขนาดนั้นนะเพราะตัวคุณเองอ่ะจะถ้าคุณจะมีความรู้สึกหรือว่ามีความรักอะไรเนี่ยคุณจะเขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะมีเซนส์บอกคุณเองอะว่าคนคนไหนที่แบบว่าคุณควรที่จะแบบ ทุ่มทุนหรือว่า ใส่ใจอะไรเงี้ย ด้วยความที่ตัวคุณเป็นคนที่ก็มีเซนส์มีลางสังหรณ์ มีเขาเรียกอะไรอะ รู้ว่าใครเข้ามาอะไรยังไงในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถามว่าคุณพร้อมเริ่มต้น ความสัมพันธ์อะไรกับใครใหม่ๆไหมคุณก็พร้อมนะแต่คุณแค่ ไม่ได้แบบว่า ต้องบังคับจิตใจตัวเองว่าแบบว่ากูต้องไปจีบคนนั้นกูต้องไปคุยกับคนนี้นะกูต้องแบบ ทำยังไงก็ได้ให้มีแฟนอะไรเงี้ยคือคุณจะไม่ใช่แบบนั้นนะคือถามว่าเปิดไหมคุณก็เปิดนะเปิดโอกาสนะเปิดโอกาสให้คนเข้ามาพูดคุย นะแต่คุณก็เปิดโอกาสให้ตัวคุณเองด้วยแต่คุณจะไม่เร่งเร้าหรือว่าคือถ้าคนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ก็ยังคงคุยได้แค่นี้คุณก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าใครที่คุณรู้สึกว่า คนคนนี้น่าเรียนรู้คุณก็จะค่อยๆเรียนรู้เขาไปอะไรเงี้ยคือคุณจะไม่ได้แบบว่า ฉันต้องมี อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาดูหน่อยนะคะว่าแล้วคนที่ชาวราศีกุมนึกถึงในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะมา Seven of Wands ค่ะ7ไม้เท้า Six of Wands 6ไม้เท้า The Magician Five of Pentacles 5เหรียญ The Star สำหรับคนคนนี้คนที่คุณไม่สิคนที่ชาวราศีกุมนึกถึงอะค่ะในช่วงที่ผ่านมานะ ไอ้สมมติว่ามันมีการปิดกั้นหรือมันมีการบล็อกความสัมพันธ์อะไรกันไปแหละบล็อกการสื่อสารอะไรกันไป แต่การบล็อกการสื่อสารการที่ไม่คุยกันนี่แหละถามว่าเขาเป็นยังไงอะ คนคนนี้ ก็ค่อนข้างมีความแบบ <laughs> ดูอ้างว้างอะ ดูโดดเดี่ยวดูแบบถูกทอดทิ้ง แต่มันไม่ใช่ที่ว่าคุณไปทิ้งเขาหรืออะไรนะแต่เหมือนกับว่าตัวเขาเองต่างหากที่เลือกที่จะทำแบบว่าไม่คุยกับคุณมันไม่สนใจคุณนะเป็นแบบเลือกที่จะแบบปฏิเสธอะ ปัดเก่งแต่พอปัดแล้วไงปัดแล้วไง ปัดแล้วไงงงพอปัดเสร็จแล้วงงปัดเสร็จแล้วเฮ้ยทำไมนะปัดเสร็จแล้วก็มาเสียใจทีหลังปัดเสร็จแล้วก็แบบ ดูเศร้าซึมดูแบบอ๋อ ที่ไหนได้กลายเป็นกูนี่หว่าที่เหงาแต่คนคนนั้นกลับใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขใช้ชีวิตในแบบที่เขาก็ไม่ได้แบบ ทำไมเขาไม่มีกูแล้วเขามีความสุขจังเลยนั่นไง มันคืออย่างนั้นค่ะมันคืออย่างนั้นพอตอนนี้เป็นไงต่อคือ เขาคิดในเรื่องของการที่แบบเฮ้ย มันจะเป็นไปได้ไหมถ้าแบบว่าเอ้ย ถ้าเขาอยากจะทำมันให้มันดีหรืออยากกลับมามีความสัมพันธ์ใหม่อยากกลับมาหาใหม่แล้วมาแบบเฮ้ยมามอบความรู้สึกให้ใหม่มาทำให้ คุณได้รับมงกุฎที่น่ารักน่ารักของเขาซึ่งแบบเขาก็พยายามคิดอยู่ว่าเขาควรจะทำยังไงดีเขาควรจะใช้วิธีไหนดีในการเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้รับชัยชนะในการที่แบบว่าเฮ้ย เขาได้กลับมามีคุณอีกอะไรเงี้ยกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณอีกเขาจะได้รับการให้อภัยคุณจะให้อภัยเขาอีกเขาจะต้องทำยังไงนะคนคนนี้กำลังคิดอยู่ค่ะ กำลังสร้างแผนการหรือกลยุทธ์อะไรต่างๆเพื่อที่จะแบบ การที่ไม่มีคุณเนี่ยมันก็ทำให้เขาแบบ มันก็เหมือนขาดอะมันก็เหมือนแบบจากคนที่เฮ้ยถูกได้รับการดูแลเลี้ยงดูไม่ใช่ถูกได้รับการดูแลแบบ ประคบประหงมอะแบบเดินกระเรียกกระหล่อมมาโดยตลอดแต่ว่า พอไม่มีอะมันก็รู้สึกแบบว่า ตัวเองก็ดูแบบไม่มีใครดูแลอะไรเงี้ยดูน่าสงสารนะ แล้วก็แบบ อยากให้ความสัมพันธ์มันสดใสมันกลับมาดีใหม่แต่ก็แบบไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็แบบเฮ้ยคิดอยู่ว่าต้องทำไงดีแต่ก็รู้นะตัวเองก็รู้ตัวเองก็มีความสามารถอยู่แหละแต่ว่าพยายามคิดแผนอยู่ว่าเขาจะควรทำยังไงที่จะเข้ามายัง ให้มันโอเคอ่ะให้แผนของเขามันสำเร็จอ่ะมันลุล่วงอ่ะ แต่เป็นคนปฏิเสธไปนะแต่เป็นคนปฏิเสธไปเองนะ ขอดูหน่อยค่ะว่าแล้วในช่วงของเดือนมกราคม64สถานการณ์ความรักของชาวราศีกุมเป็นไงนะมา Two of Pentacles ค่ะ2เหรียญ The Judgment Ten of Swords 10ดาบ มาทำอะไรอ่ะ King of Swords ราชาถือดาบ โอ้โห Nine of Cups นะคะ9ถ้วย คือ ราศีกุมนะคะ ในช่วงเดือนมกราคม64คือมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะถูกทำร้ายจิตใจโดยที่แบบ จนแบบไม่มีเรี่ยวแรงหรืออะไรแบบนี้มันไม่ใช่นะแต่เหมือนกับว่า คือ ในอดีตที่ผ่านมามันมีเรื่องราวเนี่ย มันมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแล้วมันผลเขาเรียกอะไรอ่ะมันมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นแล้วมันเนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคือการที่คุณได้รับความเจ็บปวดจากความสัมพันธ์อ่ะ ที่ผ่านมาคุณเจ็บมาแล้วเจ็บมาแล้วพอแล้วคือที่ผ่านมาคุณ ถูกทำร้ายให้เสียความรู้สึกเสียใจมา ไม่อย่างหนักหน่วงไปแล้วอ่ะแล้ว ด้วยสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณเสียใจ นะ แต่ถามว่าคุณจะยังคงตัดใจจากคนคนนั้นได้ไหม ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่อะนะเหมือนคุณก็ยังลังเลอยู่นะ เหมือนคุณก็ยังมีความแบบลังเลทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นคนที่เฮ้ยเหมือนพยายามที่จะนึกถึงแต่เรื่องอื่นๆอ่ะจะไม่สนใจคนคนนี้อีกแล้วจะแบบไม่ยุ่งวุ่นวายอะไรกับคนคนนี้อีกแล้วแต่ในเดือนมกราคมคุณก็ยังคงมีความแบบอ้าว ชั่งใจ มีความโลเลนิดนึงมีความแบบยังไงดีนะอะไรเงี้ยกับคนคนนี้ค่ะกับคนที่เขา ดูใจร้ายกับคุณเหลือเกินคนที่เขาแบบดูมีความเย็นชาหรือมีเกณฑ์เป็นไปได้ที่เขาจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุลมเป็นถึงต้นกุม ไม่มีความลังเลไอ้สามไม่แน่ใจว่า The Judgment คือคนคนนี้เขาจะแบบมีการแบบทำอะไรให้คุณได้รับรู้หรือว่าเขาอยากมาหาคุณหรือเปล่าเลยมันทำให้คุณกลายแบบอ้าวกูลังเลอีกแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้เข้มแข็งมากเลยทั้งก่อนหน้านี้คือ เฮ้ย กูดูแลตัวเองได้ ดูแลตัวเองได้นะแต่พอมันมีปฏิกิริยาหรือมี action อะไรบางอย่างจากคนคนนี้ที่แบบว่า เฮ้ยถ้าเขาจะกลับมาอย่างเงี้ยแล้วกูควรทำยังไงดีวะอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบ ด้วยความที่ยังรู้สึกอยู่อ่ะคุณเลยมีความลังเลแต่เขาเป็นคนที่ทำคุณเจ็บ10 ดาบเลยนะ แต่คุณลังเลนะแต่คุณลังเลคุณไม่แน่ใจว่า คุณควรจะทำยังไงกับเขาดีนะเพราะที่ผ่านมาคนคนนี้ไม่ได้มีความชัดเจนหรือว่ามีความ มั่นอกมั่นใจหรือแน่วแน่ในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณเลยอ่ะ คุณไม่แน่ใจว่าเขาจะยังคงเป็นแบบเดิมหรือเปล่าที่ยังคงเป็นแบบเนี้ย เจ้าชู้กุ้มกิ่มแบบเนี้ยหรือว่าคุณจะ ยังไงดีจะคุยกับเขาไหมหรือจะแบบ คือไม่ได้คุยกันแบบว่า เป็นคนรักหรือเป็นอะไรนะแต่แค่แบบว่า ตัวคุณยังตัดกับคนคนนี้ไม่ได้นะทั้งที่เขาทำคุณขนาดเนี้ย ในช่วงเดือนมกราคม64คุณจะยังคงมีเรื่องของคนคนนี้อยู่ในหัวคุณอยู่ในการตัดสินใจของคุณ แต่สารู้สึกว่าคุณจะได้รับอะไรบางอย่างอ่ะมันจะมีข่าวอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคนคนนี้เข้ามาแล้วให้คุณได้รับรู้อีกครั้งหนึ่งและทำให้คุณลังเลในการที่จะพูดคุยกับเขา ชัวร์ปั๊บป๊าบแล้วไงต่อ แต่ก็แบบว่า <laughs> คือเรื่องอดีตอะที่จริงอะคือมันก็เป็นอดีตไปแล้วป่ะตอนเนี้ยเราว่าเราก็โอเคแล้วแหละเราว่าเราก็ทำใจได้แต่ถ้าเขาจะคุยกับเราอะเอ้ยเราว่าเราก็คุยได้แหละแต่แบบ เราก็คงจะไม่ได้ทุ่มทุนอะไรกับเขาแล้วแหละอะไรเงี้ย แต่อีกใจนึงก็แบบว่า ทำไมมึงต้องคุยกับเขาอะมึงคุยทำไมเนี่ยเขาทำมึงเจ็บขนาดเนี้ยฮะ มึงก็ปฏิเสธเขาไปเลยสิอะไรเงี้ยแต่แบบอีกใจนึงก็แบบว่า แต่มันก็เป็นอดีตไปแล้วไงคือ ถ้าคุยตอนนี้มันก็เป็นเพื่อนกันได้เรื่องราวอดีตอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเถอะ แต่อีกใจนึงก็แบบว่าเนี่ยมึงเดี๋ยวเขาก็ทำร้ายมึงอีก เดี๋ยวเขาก็เนี่ยมาคุยกับมึงว่าให้ความหวังมึงอย่างเงี้ยใช่ปะพอเขาให้ความหวังมึงเสร็จพอมึงชอบเขาอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วเขาก็ไม่มีคนอื่นอีกเดี๋ยวเขาก็แบบไม่ชัดเจนกับมึงอีกไงอะไรเงี้ย ลังเลมันจะทำยังไง กุมอ่ะเอาจริงๆนะ คุณดูเหมือนจะเข้มแข็งนะ แหมแต่มันพริ้วนะถ้าคุณรู้สึกอะ คือเหมือนจะเป็นคนแบบผงผางเข้มแข็งแต่ที่จริง ไม่หรอก ไม่จริงหรอกใช่หรือเปล่าราศีกุม ไม่รู้จะลังเลทำไมเนาะ เขาดูในข่าวว่า คนที่คุณนึกถึงอะค่ะในช่วงของเดือนมกราคม64สถานการณ์ความรักของ เขาอะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า โอ้โห กินกล้องมาก อ่ะอีนี่ก็10ดาบค่ะ Ten of Swords Seven of Pentacles 7เหรียญ Page of Swords เด็กถือดาบ Page of Wands ค่ะ เด็กถือไม้เท้า สำหรับคนที่ชาวราศีกุมนึกถึงนะคะ คือในช่วงเดือนมกราคม64เนี่ย ไอ้สาวทุกคนคนนี้ก็เขาก็ได้รับความเจ็บปวด ความเสียใจในความสัมพันธ์เหมือนกันนะ คือคุณและเขาอ่ะมันอาจจะมีความเสียใจใน คนละแบบอ่ะไม่รู้สิทำไมอ่ะคือคุณเจ็บที่เขาทำร้ายคุณแต่เขาเจ็บที่เขาก็ทำร้ายคุณด้วยปะคือเขาเจ็บที่เขาตัดสินใจแบบนั้นหรือเขาเจ็บที่เขา เลือกที่จะไม่สนใจคุณเลือกที่จะทิ้งคุณไปแล้วไปอะไรอย่างอื่นอะไรเงี้ยคือมันเป็นความเจ็บที่มันเจ็บเท่ากันแต่มันเจ็บคนละแบบอะไม่รู้นะ คนคนนี้ในช่วงของเดือนมกราคม64เขาจะอยู่ในช่วงของการที่เขาก็พิจารณาแล้วก็ทบทวนในเรื่องของความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหมือนกัน เขาก็ยังคงสอดส่องคนคนนึงอยู่คนที่เขายังคงรู้สึกอยู่นะเพราะว่าเขาก็มีใจที่อยากที่จะสานความสัมพันธ์ใหม่ที่จริงเขาอยากเริ่มต้นใหม่นะแต่สารรู้ว่า มันเป็นความเจ็บปวดที่ การเริ่มต้นใหม่ที่เขาคิดอะ มันจะเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายก็ได้อะคือเขาเจ็บที่เขาทำไม่ได้อะแต่คุณเจ็บที่ เขาทิ้งคุณหรืออะไรแบบเนี้ย เขายังคงมีความรู้สึกกับคุณอยู่นะไม่งั้นเขาจะไม่ส่องคุณเขาจะไม่สนใจคุณ เลยอะแต่แค่การแสดงของเขาอะคือมันดูเย็นชามันดูเยือกมันดูแบบไม่ใส่ใจแต่แท้จริงแล้วคนคนนี้พยายามที่จะคอยดูคุณอยู่อะค่ะเขาคอยดูคุณอยู่เขาส่องคุณอยู่ เพราะว่าหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถได้เริ่มต้นใหม่ แต่เขาก็รู้ว่าค่ะว่าที่ผ่านมามันเกิดเรื่องราวในเรื่องของ10ดาบคือการที่เขาอาจจะทำร้ายอะไรบางอย่างไปอะทำให้เสียใจเสียความรู้สึกแล้ว แล้วมันเป็นเรื่องราวที่ร้ายแรงแล้วมันแบบมันอาจจะให้อภัยได้ยากแต่แบบ เขาก็ยังคงรู้สึกอยู่นะ มันจะเป็นที่ตัวเขาเองอะที่เขากลายเป็นแบบเนี้ยที่เขาเป็นคนแบบเนี้ยที่เขาเป็น King of Wands อะ คือการที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่รู้จักพออะเป็นคนที่แบบว่า คุยกับใครก็ได้แต่แบบถ้ารู้สึกก็คือเก็บไว้ก่อนอะแต่ถามว่าตัดสินใจที่จะชัดเจนเลยไหมก็ไม่อะแต่พอมันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจ มันต้องทิ้งคนคนนึงไปหรือแบบต้องไปเลือกอีกคนนึงมันเลยทำให้แบบ ความสัมพันธ์ที่ก็ยังมีกับอีกคนนึงอยู่แต่กลับไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อมันก็ยังคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนละแบบนะคะ ก็จะยังคงเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่า ถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีกุมมาดูกัน Nine of Wands ค่ะ9ไม้เท้า Seven of Pentacles 7เหรียญ Two of Cups ค่ะ2ถ้วย No commitment Passive aggressive Wait for the one Yes Take action Recovery ราศีกุมนะชาวราศีกุมสิ่งที่ ไพ่อยากจะบอก และแนะนำกับคุณนะ ความสัมพันธ์หรือสิ่งเขาเรียกอะไรอ่ะสิ่งที่ คุณและเขาแสดงถึงกันออกมามันเป็นอะไรที่ โคตรไม่ใช่ความรู้สึกที่แท้จริงเลยอ่ะคือตัวคุณอ่ะถามว่าแสดงถึงเขาไหมคุณไม่แสดงเลยนะมันเหมือนมันมีความต่อต้านในอารมณ์ในความรู้สึกอ่ะ คือรู้สึกอีกอย่างแต่แสดงออกอีกอย่างเนี่ยการ take action ของคุณและเขามัน แหมมันโคตรละเหมือนกันเลยเนาะคือ ภายนอกแสดงออกไปว่าไม่เป็นอะไรภายนอกแสดงออกไปว่าไม่ต้องการไม่สนใจมีการปิดกั้นมีการบล็อกแต่ทั้งที่ข้างในใจกลับมีการมาคิดมาทบทวนมาคิดถึงมาวนเวียนอยู่ในเรื่องนั้นอยู่ตลอดเวลานี่แหละ มันไม่ใช่แค่เขานะตัวคุณก็ด้วยนะราศีกุม คุณแสดงออกไปว่าคุณไม่สนใจคุณแสดงออกไปว่าคุณตัดเขาคุณแสดงออกไปว่าคุณจะไม่แคร์เขาแล้ว แต่แท้จริงแล้วคุณยังคงคิดถึงเขาอยู่เลยอ่ะคุณยังคง วนเวียนกับเรื่องเรื่องนี้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเลยอะค่ะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณนะคือ คือถ้าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะ คือถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยกันอะ แต่ถ้ามัน ยังคง ไม่ได้มีความชัดเจนหรือว่าไม่ได้มีความแบบตกลงกันสักทีว่าสรุปแล้ว กลับมาพูดคุยกันเนี่ยกลับมาเป็นแบบไหนกลับมาแล้วคบเลยไหมกลับมาแล้วคือเราเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือ เขาเรียกอะไรมันมีความชัดเจนกันในความสัมพันธ์บ้างไหมคือถ้าสมมุติว่ามันยังไม่มีอ่ะถ้าการกลับมาของเขามีการพูดคุยกับคุณหรือว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้อะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเลยคือ บางทีคุณอาจจะต้อง คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดใจอะไรให้เขาแล้วนะคือบางทีก็ดูแบบ บางทีคุณก็ปิดกั้นไปเลยก็ได้อะคุณก็บล็อกเขาไปเลยก็ได้ คือถ้ามันจะนานหรือว่าถ้ามันจะเหนื่อยนะมันมีความดื้อดึงต่อกันอะเอาจริงๆฝั่งนู้นก็ดื้อ ดื้อที่ไม่พูดดื้อที่แบบ ที่จะไม่กระทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการสักทีอะ ส่วนคุณเองก็พยายามทำตัวเข้มแข็งแต่ในใจอะ อ่อนไหวเหลือเกินนะ เพราะคุณก็รอให้เขาแสดง take action กับคุณก่อน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ว่ายังไงคุยกันแค่ไหนก็ไม่มีความชัดเจนหรือไม่มี commitment บางทีก็ ไม่ต้องใส่ใจอะไรก็ได้นะบางทีก็ปิดปิดไปก็ได้นะเพราะว่ามันมีความแบบ มันมีกำแพงต่อกันเยอะจังเลยอ่ะ ขอให้คุณฟื้นฟูอ่ะนะฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวเองฟื้นฟู feeling ข้างในของตัวเองดีกว่าแล้วรอ คนที่ใช่สำหรับคุณรอคนที่เฮ้ย เขาเป็นของคุณอะ ดีกว่านะคือ ตัวคุณอะที่จริงเราก็มีคนรักหรือมีคู่รักที่ดีนะคะแต่แล้วตัวคุณอะก็รอคนที่เขารักคุณจริงๆรอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าอ่ะในระหว่างรออ่ะ คุณก็ฟื้นฟูสภาพจิตใจฟื้นฟูร่างกายของคุณไปก่อนนะส่วนกับคนคนนี้ คือถ้าเขาจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนอ่ะมันก็โอเคนะแต่รู้สึกว่ามันยังคงมีกำแพงต่อกันมากแบบมากถึงมากที่สุดอ่ะ เพราะอะไรมันมีความดื้อดึงมันมีความก้าวร้าวมันมีความแข็งกร้าวมันมีความแบบ พูดอีกอย่างทำอีกอย่างอยู่อ่ะมันมีความดื้อดึงอ่ะ แล้วไงต่อ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกุมนะคะ ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีกุมในช่วงเดือนมกราคม64มาดูกัน Saturn มังกร Taurus ราศีพฤษภ Water กรกฎมีนพิจิก มังกรพฤษภกรกฎมีนพิจิก นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย